นี่เขาบอกว่าให้เราระบายสีกันนี่ ระบายสีนะครับเด็กๆนี่เลือกระบายสีมาเลย แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปวางตรงนู้นนะ แล้วก็สัตว์มันก็จะ ขึ้นมาในทีวีเดี๋ยวเรามาดูกันนะเอาต้นกล้าระบายให้เร็วๆวาง วางเลยวางเลยวางปึ๊บ วางแล้วนะวางแล้วนะ มาไหมมาไหมมาไหมนกพี่ก้า มายัง เอ้นกพี่ก้าว่ายมาได้แล้วโอ้โห เหมือนกันเลย